เขาไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากเหมือนกับในหลวงหรอก หลวงพ่ออุตตมะพูดถึงผู้ยิ่งใหญ่ระดับประเทศคนหนึ่ง หลวงพ่ออุตตมะพระครูอุดมสิทธาจารย์ วัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่ออุตตมะพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เป็นที่นับถือของชาวไทยเชื้อสายมอญและชาวพุทธทั่วไป ชื่นชอบการธุดงค์บำเพ็ญเพียรบนป่าเขาเป็นวัดเป็นเวลานานหลายปี ท่านเป็นชาวพม่าออกบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบแปด ปี และตั้งใจบวชตลอดชีวิต ขยันศึกษาทั้งทางปริยัติและปฏิบัติ โดยสอบได้นักธรรมเอกและปริญญาแปดประโยค ซึ่งสูงสุดของพม่าขณะนั้น และมีความรู้ในด้านวิปัสสนากรรมฐาน และรอบรู้ในเรื่องพุทธอาคมเป็นอย่างดี จึงสามารถธุดงค์ในป่าเขาสมัยก่อนซึ่งอันตรายมาก ภายหลังท่านจึงได้ธุดงค์เข้ามาจำพรรษาในประเทศไทย และได้ร่วมกับชาวบ้านสร้างสำนักสงฆ์ขึ้น ต่อมาได้รับอนุญาตจากกรมการศาสนาให้ใช้ชื่อว่าวัดวังวิเวการาม หลวงพ่ออุตตมะได้รับการยอมรับเข้าเป็นคณะสงฆ์ไทย และได้รับการเลื่อนยศตามลำดับ นับว่าเป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปที่เป็นที่นับถือของประชาชนโดยทั่วไปหลวงพ่ออุตตมะมรณภาพในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองห้าสี่เก้า สิริอายุรวม เก้าสิบเจ็ด ปี